SAMCOKE RADIO
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ
เดี๋ยวเดี๋ยว คือแต่ไปฉี่มามาครับเรากลับเข้ามา
เอาเหรอ
ใช่ใช่
สู่รายการที่ไม่ต้องแนะนำตัวอะไรเอามาเริ่มเลย
คุณหมอคะ
คุณหมอคะล้างจมูกยังไง
เดี๋ยวเนี่ย
เอาคำถามไหน
ผิดไปหมดเลย
คิดกัน
เนี่ยคนไม่เตรียมกัน
โอเค
อ้าวก็ไปเข้าห้องน้ำมาไง
ไอ้พอดีไปส่อง
มา
แฮชแท็กคุณหมอขาแล้วเจอคำถามหนึ่งจากคุณช็อกช่อนว่ากิโยตินเนี่ย
อ๋อ
เวลาสับเนี่ยสับลงมามันจะเจ็บไหมคอขาดสมองไม่ตายหรือเปล่าหรือยังไง แล้วก็คำถามนี้หมอประวินอยากตอบมากด้วยความเป็นหมออะไรนะหมอหูคอจมูกเลยมีความรู้ด้านนี้
หมอหูคอจมูก
นี่เชิญตอบไปเลยนะเนี่ย
ร้อยวันพันปีไม่เคยบอกอาชีพตัวเอง
ถามเรื่องโรคเกี่ยวกับหูคอจมูกไม่ตอบบอกว่ากิโยตินตัดคอตอบได้คืออะไรวะ
สรุปว่าเราจะ เจ็บไหม คุณหมอ
เราว่ามันไม่มีเวลาจะเจ็บแหละ
อย่าเราว่าสิ
เขายังไม่เคยไง
พูดใส่ไมค์สิอย่าไปพูดกันเอง
ยังไม่เคยโดนจับ
เขายังไม่เคยไงแต่เราว่ามันก็คงเหมือนที่เราบอกว่าอย่าทารุณเวลาจะฆ่าไก่ที่เราพูดไปเมื่อตอนก่อนว่าเวลาปึ๊บทีเดียวแล้วมันก็ไม่รู้สึกแล้วก็ไปเลยอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อืม อืม
อืม
อืม
คือหมายถึงว่า ด้วยการศึกษาหรือ research หรืออะไรป่ะที่แบบเวลาตัดเร็วๆอย่างนี้มันจะไม่รู้สึกเจ็บหรอหรือว่าไง
อืม
ความเร็ว
อืมน่าจะเป็นงั้น
ความเร็วของมีดเร็วกว่าความเร็วของเส้นประสาทที่ส่งกระแส
มันคงโอ้ยเส้นประสาทมันก็เร็วนะแต่มันเราคิดว่ามันคงแบบว่า มันคง
แต่มันเหมือนน่าจะ study ได้ใช่ไหมว่าแบบตัดไปแล้วมันจะได้ไง
ไม่รู้แล้วอะ
สตี้ได้
เรา
แต่ก็เลิกใช้ไปแล้ว
เคยมีดบาดแบบ มันปักลงไปแล้วก็ไม่ตอนแรกยังไม่รู้สึกอะไรแล้วก็พอสักแบบ2-3
ใช่
วิมันจะเจ็บแบบเจ็บมากเออ
มันจะเริ่มเจ็บตามมา น่าเราว่าน่าจะเป็นแบบนั้น แต่ว่ากว่ามันจะรู้สึกตัวมันก็คือมันไม่มีเลือดไปเลี้ยงสมองแล้วไง
เดทไปแล้ว
อืม
อืม
เอ้ยแต่ว่าคือไอการที่แบบเลือดไม่ไปเลี้ยงสมองจนกระทั่งแบบว่าหมดสติไปเนี่ยแล้วสมองตายเนี่ย4 นาทีเลยนะ
อืม
แสดงว่าจังหวะระหว่าง 4 นาที
แต่เราว่ามันไม่ใช่แค่เลือดแหละอันที่หนึ่งเพราะว่านอกจากที่เลือดไปเลี้ยงเนี่ยมันยังมีส่วนของไขสันหลังด้วย
อันนั้นใช่แต่ว่าคือกรณีนั้นก็แบบว่าเนื่องจากว่าตอนที่กิโยตินมันตัดชึบลงมาเนี่ยคือสมองส่วนบนมันไม่ได้รับความเสียหายอะไรไง
สมองส่วนบน
สมอง มันส่วนบนหมายถึงว่าสม
ส่วนหน้า
สมองทั้งสมอง
องที่อยู่ในหัว
ในกะโหลก
แต่ก็คือไอ้ช่วงที่มันตัดลงไปเนี่ยมันเป็นตั้งแต่อาจจะเป็นส่วนของก้านสมองไปจนกระทั่งถึงไขสันหลังส่วนต้น
อืม
ทีนี้ถ้าสมมติว่ามันตัดตรงก้านสมองเนี่ยแปลว่าไอ้ระบบ อื่นๆที่เป็นระบบพยุงชีพอะหายใจมันก็ยังเหลืออยู่นิดนึง
โอเค อาจจะยังเหลืออยู่นิดนึงแล้วก็ ที่คิดว่าถ้าหากว่ามันโดนตรงก้านสมองจริงๆเนี่ยตรงก้านสมองมันเป็นส่วนที่ควบคุมเรื่องของการตื่นกับความรู้สึกตัวด้วย
อืม
ก็ถ้าหากว่าตรงนั้นโดนทำลายชึบเดียว
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ก็น่าจะแบบไปเลย
แต่เรากลับคิดว่าตรงที่มีดมันจะไปโดนมันไม่ใช่ตรงนั้นนะเพราะมันเป็นตรงที่แข็ง มันน่าจะไปโดนตรงที่มันแข็งน้อยที่สุด
นี่ ตรงนี้
ต่ำลงมา C2 C3
ตรงนี้
เออมันน่าจะเป็นประมาณตร
อะไรเงี้ยหรอ
C2 C3 คืออะไรครับ
งกระดูก
กระดูกคอ
C2 C3 คือข้าราชการชั้นผู้น้อย
คอแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ครับมันคือชื่อตำแหน่งกระดูกสันหลังส่วนคอ
C มาจากคำว่า cervical ก็คือคอ
อ๋อคือเม็ดที่2กับเม็ดที่3เนี่ยเหรอสามารถคลำดูได้นะครับแล้วก็เล็งตำแหน่งไว้เอา
ใช่ใช่สันหลัง
เอออย่าเล่นอย่าเล่นอันนี้
ปากกามาร์ค
อย่าเล่นอย่าเล่น
ใช่ใช่เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่เราใช้กิน
เออจริงด้วยเออจะว่าไปคือส่วนที่มันเป็นก้านสมองมันยังอยู่ในกะโหลกนี่หว่า
ใช่ใช่ใช่มันไม่น่าจะโดนนะมันน่าจะโดนตรงนั้น
ใช่ อ๋อเออแต่ถ้าสมมติว่าเป็นเนี้ย C2 มันก็จะพ้น
พอดีแหละ
เออ
พอดีแหละ
ตรงคอพอดี
ฉะนั้น
แปลว่าต้องรู้สึกควรจะน่าจะรู้สึก
อ่ะเราก็อาจจะรู้สึกแวบหนึ่งเราก็แบบ
ก่อนที่เลือดมันจะวูบไป
ก่อนที่มันจะวูบไป
แต่เราอ่านบากิมา
อืม
คุณจะเอา
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ ผมก็รู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวอธิบายก่อนพูดก่อน
อ่ะ
เหมือนเขาบอกว่าไอ้ความรู้สึกของเราอ่ะเหมือนสัญญาณประสาทอะไรมันกว่าจะรู้สึกอะไรมันประมาณแบบ 0.3 วินาทียกเว้นพ่อบากินะที่แบบจะรู้สึกเร็วกว่าชาวบ้าน มันใช้อ้างอิงได้ป่าวะ
ยูจิโร่ยูจิโร่
ได้ไหมได้ก็ระดับนั้น
ได้ก็มันก็จะประมาณนั้น
อ่ะแล้วยังไงนะแล้วยังไง
ก็แค่นั้นแหละมันทำให้แบบ
หนักมันเท่าไหร่วะ
มันก็รู้แวบหนึ่งอะไรอย่างนี้อืม
ไอ้ที่ ความเร็ว
แล้วกว่าเราจะแปลภาษาเป็นคำว่าโอ๊ยแบบโอ๊ยเจ็บตรงมวยอะไรเงี้ย
มันหลัก 10เมตร 10 กว่าเมตรอะเอาวิอะ
มันไม่ทันแล้วใช่ไหมมันไม่ทัน
มันไม่ทันตรงนั้น
แต่ว่ากว่าสมองแบบคือระหว่างที่หัวมันหลุดไปอ่ะเราคิดว่าสมองมันยัง process อยู่อ่ะแล้วระหว่างนั้น4 นาทีสมองมันยังรู้คิดอยู่ปะ
ถ้ามันมีเลือดก็น่าจะนะ
ถ้าหากว่ายังมี คือช่วงที่ถ้ามันขาดเลือดแบบวูบไปทันทีเงี้ยก็ไอความรู้สติกับ ความรู้เรื่องกับการ process เนี่ยมันจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆ
มัน
แสดงว่ามันแบบเหมือนคน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเรา
ไอ้หัวนั้นอ่ะมันก็ยังคิดได้อยู่อ่ะนึกออกปะ
เดี๋ยว เรากำลังคิดว่าประเด็นที่หลังจากสมมติหัวหลุดออกจากตัวแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรหนึ่งคือเลือดเนาะเพราะเลือดไม่ไปเลี้ยงแล้ว
อืม
สองมันมีส่วนของปกติสมองเนี่ยมันจะเชื่อมกับไขสันหลัง
อืม
อ่า
ซึ่งมันจะมีน้ำที่เลี้ยงอยู่ที่เราเคยพูด
อ่า
อ่าอ่า
กันไว้ซึ่งน้ำตรงนั้นมันก็
อืม
รั่วหมดเลย
อ๋อมันก็จะแห้ง
ปรึ๊บไปทันที
อ่าอ่า
มันก็จะไม่เจ็บ
มันก็น่าจะมีเวลานิด
ไม่เกี่ยว
น่าจะมีช่วงเวลา
หน่อย
มันก็น่าจะ
ที่จะ
พูดถึงน้ำ
มีเวลา
รู้สึกอ่ะ
ไขสันหลังทำไมนะ
นิดหน่อย มันก็หลุดไปมะ
ถ้ามันแห้งไปเลยมันก็หยุดทำงานไง
มันไม่ออก
มันหยุดมะ
ถ้ามันแห้งหมด
ฤทธิ์ มันออกฤทธิ์ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเหมือนมัน pressure มัน drop ทันทีปรืด
อ่ะ pressure drop
อืม
เข้าใจได้แบบ
ไอ้ pressure drop มันก็ไม่ได้ตายทันที มันก็ไม่ได้มีส่งผลให้มันหยุดทำงานทันที
คือสมองจะเสียหายก็อยู่ในมันตรงนี้มันก็คงจะต้องเรียกว่าเป็น secondary แล้วเพราะว่ามันสมองมันเสียหายจากการที่ขาดเลือด
และ
อย่างอื่น
และน้ำ
คือ
แล้วยังอยู่
เลี้ยง
ตัดชึบแล้วมันเสียหายเลยทันทีเลยเหรอ
ไม่
มันต้องผ่านไประยะหนึ่งคือเลือดมันจะต้องไม่ไปเลี้ยงเซลล์ระยะหนึ่งก่อนอะจนกระทั่งเซลล์มันเกิดเรื่องของการบวมของอะไรเงี้ยขึ้นมาแล้ว
แสดงว่าพอหัวหลุดออกมาแล้วอะสมองมันก็ยัง process
นิดหน่อยเรา
นิดหน่อย
ยังได้ใช่
ว่า
ก็ที่เขาที่
แสดงว่าเหมือนแบบ คนอาจจะหัวหลุดแล้วเราก็อาจจะพูดออกเสียงมาได้เหมือนกัน
ไม่ได้
เราว่าไม่มีเสียง
เอ้ยอ๋อไม่ได้ไม่ได้
มันไม่มีลม
เพราะว่าไม่มีเขาไม่มีลม
ออกเสียงไม่ได้แล้วไม่มีลมแต่กรอก
เออ
เออ
ตายังได้อยู่
ก็ที่เขาบอกว่าตอนใช้อ่ะที่มันก็ยังมีแบบที่เห็นคนกรอกตา
อืม
คือถ้าสมมติว่าเคยเห็น
ถ้า
รูปในประวัติศาสตร์การตัดด้วยกิโยตินอ่ะบางทีจะมีกระมังรอง
อ่าอ่า
ถ้ากระมังรองแล้วแบบโอเคถ้ากระมังรองปุ๊บแล้วมันคว่ำหน้าไปอาจจะไม่เห็นอะไรแต่ถ้าแบบมีบางภาพ
มันกลิ้ง
ถ้าหล่นไปแล้วหงายหน้าอย่างนั้นเหรอ
ประวัติศาสตร์บางที หล่นไปแล้วหงายหน้าลงไปที่พื้นอ่ะแล้วยังเห็นแบบยิ้มยิงฟันกรอกตาอะไรเงี้ยยังมีโอกาสเป็นไปได้แต่ว่าให้หัวเราะไม่ได้
อืม อืม
เพราะมันไม่มีลม
มันไม่มีลมแล้ว
เรารู้สึกว่าสมมติถ้าเกิดว่ายังมีระบบที่มันสามารถออกเสียงได้อ่ะ
อาจจะโอ๊ยก็ได้
เอออาจจะแบบด่าคนตัดกิโยติน
แต่
ไ
อะไรอย่างงี้
ส่วนใหญ่
ม่ได้ไม่ได้
ไม่มีลมแล้ว
ไม่ได้ไม่มีเสียง
ไม่ได้เพราะว่าตัดเอาไว้ส่วนเวลาที่เราพูดเนี่ยเราต้อง
ใช่มาจากบอร์ด
อาศัยการหายใจออกก็คือต้องใช้
เออ
pressure จากท้องไล่ไปที่ปอดแล้วลมออกมาที่กล่องเสียงเราถึงจะสามารถ
มีเสียง
ควบคุมออกมาเป็นเสียงพูดหรืออะไรประมาณนี้ได้อย่างนี้คือพออย่างนี้เสร็จปุ๊บก็ไม่ได้แล้วไม่มีทาง
คือไม่เราคิดว่าแบบเขาแค่สื่อสารออกมาไม่ได้แต่ว่ากระบวนการข้างในเขายังคิด
กระบวน
เขายังคิด
ได้
การอาจจะยังคิดอยู่แต่ว่าก็
ได้
เราก็ไม่รู้แล้วแหละ
เราก็ไม่รู้หรอกคือใน
เออ
relative ของคนที่ถูกตัดอาจจะนานก็ได้แต่ว่าของเรา
ก็อาจจะรู้สึกว่าแป๊บเดียว
ก็จะไม่ ว่าปึ๊บ
อันนี้ลอง Google เร็วๆ
ไป
มันมี Quora คนมาถามแล้วก็ตอบเหมือนกันประมาณว่าเขาบอกว่า คือความเจ็บอ่ะอาจจะไม่มีก็เหมือนที่คุยไปว่าโดนมีดแทงช่วงแรกมันจะไม่รู้สึกเจ็บ
อืมอืม
อ๋อ
ก็คือตอนที่มันตัดชับคอเงี้ย nerve ไอเขาเรียกว่าไอ pain receptor อะไรมันไปหมดแล้ว
มันเป็นไม่ทัน
มันแทบเหมือนจะไม่รู้สึกเจ็บ แต่เขาบอกว่าตอนที่แบบ
หัวหลุดไปแล้ว
หัวมันหลุดออกมาแล้วที่แบบมีคน
กิ้ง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 
มี witness เยอะเลยว่าแบบมีการขยับหน้าขยับตาอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนไม่ได้เกิดจากตั้งใจ แต่เกิดจากขาดอากาศขาดเลือดไปเลี้ยงสมอง
แล้วก็เฮือก
น่าจะเป็น
แล้วเฮือก
เป็นระบบออโต้เหรอ
ลักษณะการหายใจเฮือก
ใช่เป็น suffocate ใช่เกิดจากการ suffocate
มันเป็นตอนที่พูดแล้วมีความรู้สึกว่า
เขาเรียกว่า air hunger
สยิมสยิม
อ่ะ
เออ
ก็คือสรุปว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือโดยกายภาพแล้วก็มีโอกาสที่จะยังไม่
เขา
ได้
ตายทันที
อืม
ไม่แล้วก็เหมือนเขาบอกว่าท่านมันอยู่ที่นิยามการตายไงคือ
อืม
อ่า
อ๋อ
คุณคอหลุดก็คือคุณตายแน่ๆแต่พูดถึงถ้านับ
อืม
brain activity อ่ะก็มี
ก็ยังไม่ 100%
lab test ที่ตัดหัวหนูอ่ะก็คือยังมี brain activity แป๊บหนึ่ง
อืม
อย่างนี้ถ้าเกิดว่ามันรู้คิดก็แสดงว่า ก็มีความรู้อาจจะรู้สึกทรมาก็ได้นะ
ก็
ใช่แต่คือมันแบบ
จริงๆก็ทรมานแต่คุมหัวนะ
จริงๆมันไม่ได้เป็นวิธีที่เราใช้ในสมัยใหม่นี้อยู่แล้วนี่นะในการ
ใช่
อืม
ทีนี้ระหว่างกิโยตินกับแขวนคอ
โอ้โหแขวนคอ
แขวนคอทรมานกว่าเพราะแขวนคอคือ
ทรมานกว่า
คืออยู่ที่ว่าแขวนคอแบบไหนคือถ้าสมมุติ
ไม่ได้ทันที
ถูก
ว่าแขวนคอตายเองเนี่ยอันเนี้ยน่าจะทรมานมาก
แขวนก็คือ
ไม่ แบบแขวนที่
ประหาร
ประหาร
เป็นประหาร
ชีวิต
ชีวิต
ชีวิตอะเออ
ถ้าแขวนแบบประหารชีวิตเนี่ยอันนี
นั่นคือคอหัก
มัน้คือ
จะตายจากคอหักอันนี้น่าจะตายเกือบทันทีเพราะว่า เคยเห็นร้านประหาร
มันจะอยู่เหนือ
ในหนังใช่ไหมแล้วมันจะมีปมขนาดใหญ่มากอยู่ที่ข้างหลังคอพอ
อ่า
อ่า
เวลาที่
ทิ้ง
แพลตฟอร์มมันเปิดพรึบแล้วก็
ตกลงไปอืม
ตัวหล่นพรึบลงไปเนี่ยมันกระตุกแล้วก็ไอตึง
ดึงคอหลุด
ซี
ไอ
มันสูงขึ้นไปอ่ะ
อะไรวะ ไอปมเนี่ยมันก็จะตีปุ๊บ
ปม อ๋
C2 หัก
คือมันตายเพราะคอหักไม่ได้ตายเพราะขาดอากาศ
อ
แล้วก็พอไอคอหักแบบเนี้ย มันก็จะเหมือนกับตัด ไขสันหลังไปด้วยเลยพึด
อาการเหมือนกิโยตินเลยอ่ะก็คือส่วนสมองกับส่วนไขสันหลังหลุดออกจากกัน
คือมันจะไม่ทรมานจากการขาดอากาศแต่มันจะตายเพราะคอหัก
อืม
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 ก็คือไอลักษณะของการ เอ๊ะไม่ใช่สินะพูดผิดมันจะมีปมอยู่ข้างหน้าไม่ใช่ปมอยู่ข้างหลัง
ผมอยู่ข้างหน้า
ดังนั้นคือหัวเนี่ยจะถูกหักไปข้างหลัง
อ๋อไม่ได้แหงนทันที
อ๋อ
แหงนปึ๊ดขึ้นไปทันทีใช่แล้วก็คือ
โดนยกขึ้นไปใช่
C2 หัก
อ่า
ก็คือศัพท์ทางทรมา
เขาเรียกว่า
ทางการบาดเจ็บเนี่ยที่คนไข้เราเกิดการแหงนมากกว่าปกติในแบบพวกอุบัติเหตุรถยนต์หรือว่าโดนอะไรกระแทกปลายคางแล้วก็แหงนเยอะๆเนี่ยแล้วก็มีกระดูกแตกที
ท้ายท่ อย
C2 แต่ว่าอันนี้ไม่ได้รุนแรงถึงขนาดที่มีบางทีอาจจะไม่ได้รุนแรงขนาดที่มีไขสันหลังหักเราเรียกว่า
อืม
hangman fracture
อืม
อ๋อที่เหมือน
Hangman Fracture
แฮงแมนอ๋อ
ขออนุญาตที่เหมือนพี่ทรายตอนประสบอุบัติเหตุแล้วบอกว่าคอหักจะต้องแบบเอาน็อตดามที่ข้างหลังคอ
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ตำแหน่ง
เออ
ไม่รู้
ไม่รู้เคสนั้น
ทีนี้เราก็ มีความรู้สึกว่า
ทำไมอยู่ดีๆมาคุยเรื่องสยองสยองกัน
ไม่แต่ว่าแสดงว่าไม่ว่ากิโยตินหรือการ ประหารแบบผูกคอ สมองมันก็ยังมี activity ซึ่งอาจจะทำแบบเขาอาจจะรู้สึกทรมาก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้
ก็ได้
มันเลยเป็นวิธีที่ปัจจุบันไม่
พูดถึงอะไรนะ
นิยมแล้ว
การประหาร
กิโยติน
การประหารโดยการตัดคอหรือว่าแขวน
อืม
อืม
ก็หลังๆก็เลยใช้วิธีการฉีดยาพิษเพราะว่าก็คือหนึ่ง
ให้หลับ
มีหลับไปแล้วสองคือฉีดยาคลายกล้ามเนื้อให้หยุดหายใจที่สามเนื้อฉีด
ก็หลับก็หลับ
โพแทสเซียมคลอไรด์ให้หัวใจหยุดเต้น
อืม
อืม
คือการประหารที่สาธารณะสมัยก่อนมันเป็นเพื่อการขู่คนในชุมชนด้วยแหละ
อืม
ทำให้ดูน่ากลัว
ทำให้สยองสยองอ่ะ
เดี๋ยวนะการทำให้อันสุดท้ายอะค่ะมันทรมานไหมไม่ทรมาน
ไม่
ไม่เพราะมันหลับไปแล้ว
อันไหนไอ้ที่หลับไปแล้วอะนะ
อ๋อ
ถ้าฉีดยาค็อกเทลอันนั้นขึ้นหลับ
อ๋ออ๋อคือต้องฉีดสามอันนี้ไม่ใช่ฉีดอย่างใดอย่างหนึ่ง
ใช่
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 ใช่ต้องฉีด3 อัน
แล้วมันจะไม่รู้ได้ใช่ไหมว่าใครเป็นคนกด
ใครเป็นคนกดใช่ไม่รู้
ไม่รู้ ปกติจะใช้สองปุ่ม
อืม
ประหารก็ใช้ของคนนะ
แล้วทำไมไม่ใช้ AI
อนาคตก็ไม่แน่นะ
อนาคตก็ไม่แน่
อนาคตก็ไม่แน่
อนาคตถ้าใช้ได้ขนาดนั้นเนี่ย
ไม่แต่ว่าโดยเทรนด์ของโลกแล้วคือเขาก็ต้องการที่จะให้ยกเลิกโทษประหารชีวิต
อืม
อยู่ในอนาคตก็จะเป็นตู้ฆ่าตัวตายแทน
ใช่เราจะเป็น
ในเรื่องการนึ่ง
ก็จะเป็นเรื่องของ อัตวินิบาตกรรม
อ่ะกลับมากลับมา
โอเคโอเคพอเถอะเรื่องนี้
เมื่อกี้กำลังนึกได้อย่างว่าถ้าเราจะเช็คยังไงว่าความคิดความเจ็บความปวดอะไรมันยังมีอยู่หรือเปล่าอาจจะต้องไปฝังไอชิปอะไรของอีลอนมัสก์อะ
เออในสมองเนาะ
เออเออที่
ก็ประมาณนั้น
เราก็แปลสัญญาณประสาทออกมา
แต่ถ้า แต่เราว่าจริงๆในเมืองไทยมันก็มีเรื่องอารมณ์นี้เกิดขึ้นเหมือนกันนะ
ก็มี
อืมคล้ายๆใช่ใช่
เรื่องเล่าตอนตัดหัว
อะไรเหรอคืออะไรเหรอแล้ว
ไม่เรื่องเล่าตอนตัดหัว
สมัยเรื่อง
ตัดโทษอ่ะ
บ้านเรายังมี
ถ้า ใช่แล้วก็ถ้าเกิดว่า
ไม่ถึง100 ปีป่ะ
คนไหนที่แบบมีพลังจิตสูงๆเนี่ยก็จะ
ประมาณนั้น
หัวหลุดได้
คืออะไร
ถอดหัวกระสื
ก็คือไม่แต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นที่ถกเถียงกันจนกระทั่งคนไทยก็มีเรื่องนิยายอ่ะ
อ
อืม
เรื่องศีรษะมารไง
อ๋อ
นั่นก็โดนกระจกตัดคอชึบเดียวขาด
อ๋
อืม
เฮ้ยเคยเล่น Wolfenstein ภาค2เหรอ
อ
ที่โดนตัดหัว
ไอ้เหี้ยแม่งโดนตัดหัวมาแล้วก็แม่งเอาหัวไปต่อกับอะไรวะ
แล้วก็แบบ หัวต่อกับตัว
super soldier ของตัวที่เป็น
ซูเปอร์โซเยอร์
super soldier
อะไรสุดมาก
อันนั้นมัน
เป็นสไตล์ นั่งนับเวลา
spoil แต่แบบเชียร์มากฉากในเกมตอนเล่นนี่เชียร์มาก
กูนี่แบบ
ระบุปีกันหน่อยไหม
มันพี่อะไรของมันวะ
ได้เหรอวะ
ๆ 4 ปีไอเกม4 ปีได้แล้วมั้ง
2-3 ปีเอง
2-3 ปี
เหรอไม่ได้เล่นนะ
แต่ฉากโหดมาก
แล้วว่าบากิเราหนักแล้วนะ
เพื่อไปไม่แต่ว่าเรื่องนี้ก็คือเอามาเขียนเป็นนิยายเขียนเป็นอะไรเยอะแยะมากมาย
มันมีเขาเรียกว่า
เรื่องอะไรหัวขาด
เรื่องหัวขาดมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า
หัวขาด
คือตายมันจะตายทันทีเลยไหมหรือว่ามันจะสามารถฉีกด้วยวิทยาศาสตร์ในอนาคตหรือเปล่า
แต่เรื่องศีรษะมานี้นะเป็นนิยายวิทยาศาสตร์เรื่องไทยๆในไทยที่แบบ
ก็ไม่แน่นะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะสมมุติถ้าเกิดว่าหัวขาดแต่ว่าเราพยายามที่จะ
ดังพอนะ
maintain
อ่า
ภายใน4 นาที
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
ก่อนที่ สมองจะตาย
freeze ระบบแล้วเอามาต่อกันจะเป็นไปได้ไหม
ในบูฟเฟสไตล์ทำได้
คือ
ในนิยายส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าทำได้
คือเอาจริงๆ
ไม่ในทางวิทยาศาสตร์เด็
เนี่ยถ้าจะทำอย่างนั้นคือต้อง flash freeze เลยนะ
คือตัดขาดปุ๊บแช่ปั๊บ
อ่า
คือแช่ปั๊บแล้วไม่ใช่แบบว่าให้ค่อยๆแข็งด้วยนะต้องแบบว่าแบบประมาณแบบ
ถูก โยนเข้าในไนโตรเจนเหลว
ปึ๊บ ลบประมาณต้องมีแบบสารป้องกันเซลล์ด้วยนะ
อ๋อ
ไคโอเจนิก
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็คือแบบว่าต้อง flash freeze ภายในแบบว่าไม่เกิน1 หรือ 2 นาทีอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบว่าให้แบบค่อยๆแข็งในตู้
อ๋อ
freeze ไม่ใช่นะ
อ๋อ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 
ไคโอตู้ไคโอปัจจุบันก็ยังทำไม่ได้
อ๋ออ๋ออ๋อแสดงว่ามันมี possibility แต่ว่ามันจะ
คืออย่างว่า
เทคนิค
implement ยังไง
เออ เทคนิค
คืออย่าง
ยังเป็น
อะไรอ่ะเวลาที่ตัดชิ้นเนื้อแล้วมาดูเราก็จะมีเทคนิคที่เรียกว่า
Frozen section
cryo frozen section คือพวกนี้เอามา flash freeze ก็คือเอาเนื้อสดๆเนี่ยมาแล้วก็ทำให้มัน freeze ภายใน 1-2 นาทีด้วยน้ำแข็งแห้ง
อืม
ไอ้น้ำแข็งแห้ง เราก็เอาไปไถเพื่อเอาไปส่อง
ก็คือเหมือน
อืมอืม
เหมือน
สไลด์ลา
อืม
สไลด์ชิ้นเนื้อแล้วก็เอาไปส่องกล้องจุลทรรศน์เพื่อหาชิ้นมะเร็งเวลาที่แบบว่าเขา
เนื้อ อ่า
จะวินิจฉัยว่าคนนี้เป็นมะเร็งหรือเปล่า
ตัดใช่คือเขาตัดมาเสร็จแล้วเรียบร้อยปุ๊บเขาเอานี้ไปส่งห้องแลบทันทีห้องแลบก็แบบ flash freeze เสร็จแล้วก็แบบไถ
อืม
ดู frozen section
มันก็ยังสดอยู่ใช่ไหมครับ
มันก็ยังสดอยู่
สดอยู่
สภาพเหมือนแบบยังเป็นๆอยู่ แต่ว่าโดน stop โดน
แต่มันก็แข็
โดน stuff ไว้ตอนนั้น
หยุดเวลาไว้
งพอที่จะเอามาสไลด์เป็นชิ้นเนื้อมัน
แล้วก็ถ้าเอามาเรียงบนจานก็
ย่างได้เลย
ย่างได้เลย
เฮ้ยอย่างนี้แสดงว่าสมมติถ้าเกิดว่าเรารู้วิธีที่จะทำให้มันแบบ ฟรีซได้เร็วๆมันก็มีโอกาสเป็น
โดยที่เซลล์ไม่ตาย
เออ
ที่เซลล์ไม่ตาย
มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่คนคอขาดแล้วเอามาเย็บทีหลังได้
ก็มี
มันก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นคือเรารู้ว่าเทคนิคมันจะเป็นยังไงแต่ว่าทุกวันนี้แม้กระทั่งใน
ไม่มันมีข่าว เออ
ทุกวันนี้มันเมื่อสักปี2
หนูเอง
ปีที่ผ่านมามีข่าวว่าเขาเรียกทำ head transplant
ใช่ที่เป็นข่าวเนี่ย
งง อะไรก็ไม่รู้เนี่ยแบบว่าอ่านแล้วแบบอะไร
ในไหนวะในหนูวะ
มัน
ของมึงเนี่ย
หรือว่าใน
รัสเซียคนที่เขาเหมือนพิการทั้งตัวเหลือได้ขยับแค่หัว
ในคนเลย อ่า
แล้วเขาจะเตรียมสำหรับผ่าตัดย้ายหัวไปร่างกายใหม่
โอ้
ว้าว
แล้วก็เป็นข่าวอยู่
แล้วเป็นไง
เป็นข่าวว่าคือ prepare แล้วอะแต่ไม่รู้ไงต่อ
ก็เป็นข่าวแล้วก็เงียบไป
สงสัยจะไม่
ก็แสดงว่า
ก็อาจจะ
สำเร็จ
ไม่จบ
เดท
ไม่จบไปตรงนั้น
ไม่รู้เหมือนกัน
เย่สนุกว่ะ
แต่เหมือนกับแพทย์ที่พาผู้ป่วยคนนี้มาแถลงข่าวก็พูดเหมือนว่าเขาศึกษาวิธีแล้วว่ามันมีความเป็นไปได้และเขาจะหาวิธีที่ทำให้ได้
อ่า
ที่เหมือนหนังฝรั่งเรื่องนึงมาสัก 30 ปีที่แล้วว่าคนเปลี่ยนหัวคน
หมายครับหนังเก่ามาอีกแล้วครับ
อ่า
โรบอคอปได้ไหมเอาโรบอ
เอาเลย
นั่นแหละนั่นแหละ
คอปได้ไหม
โอเคพอเถอะพอเถอะ
สมกับเป็นลุงไรจริงๆนะครับ
ไม่ชอบ
เรานึกถึงแต่ Face Off อย่างเดียวเลยอะ
ไม่ไปซ้อมเปลี่ยนหน้า
เฟซซอฟมันล็อกแค่หน้าไง
ไม่ได้เปลี่ยนแค่หน้า
เออ
โรบอคอปเหลือแค่หัว
โอ้ยอันนี้แบบว่า
โอ้
จบเถอะค่ะ
แต่ก็คือสรุปถ้าให้สรุปคำตอบคือไม่น่าเจ็บเพราะมันเร็วมากแล้วมันตัดเนื้อไอ้ส่วนต้นคอไปหมดแล้วใช่ไหม
ไม่ชอบขนลุกเกลียดเลือด
เราว่าไม่น่าเจ็บแต่อาจจะรู้สึก
แล้วกลัวส่วนที่สีหน้าบิดบงบิดเบี้ยวเกิดจากนี่แหละ
อาจจะเฮือก
สโฟเกต
อาจจะเฮือก suffocate มากกว่า
แล้วก็ disclaimer สำหรับคุณผู้ฟังนะครับอย่าไปลองทำเองที่บ้าน
มันไม่ควร
นั่นแหละโอเค
ไม่ ข้ามไปคำถามต่อไป
เท่านี้แหละสวัสดีจ้ะ
พอละ
บาย